สวัสดีค่ะ งานยกช่อฟ้าจ้ะ ของวัดสันป่าแดง ตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า น้องร่วมบริจาคด้วย
บริจาคก็ได้สองได้นี่นะ
เจ้า อันนั้นน้องบริจาคแล้วน้องส่งบริจาคแหม
โอ๊ตมา
ติดดาว
อ๋อต้องเขียนเอาเหรอ
เขียนเองก็ได้
โอเค
เขียนเองก็ได้เจ้ามันจะได้เขียนถูกต้อง
ใช่ตัวซื้อของหมอนะ
อ๋อ
สอดใน
เขียนนี่ก็ได้เจ้า
จะเอาซองให้เลยก็ได้
เอาซองสอดไปเลย
เจ้าแล้วเอาเงินนี่เหมือนดูแลเอาไว้ทำบุญอะได้
อันนี้อย่างเนาะ
เดี๋ยวกันเด้อ
อันนี้ก็ดูแบบไหนนี่
บ้านยังเหมือนกันเนี่ย เขียนในแอดเหมือนกันอันนี้ก็ในแอดนะ
ค่ะ อิงก็จะมา มัด ทำบุญนะคะ ยกช่อฟ้าเจ้า ค่ะ เดี๋ยวขอมัดก่อนนะคะ ช่วยกัน น้องเป็นคนที่7เจ้าที่มัด อันนี้จะเป็นโรงทาน กำลังเริ่มมาตั้ง
คือกับวัดสัมปแดงสร้าง หอไตร จำนวนจตุปัจจัย2 ล้านบาท ทางนี้
เนี่ยเป็นผูก
คณะกรรมการพร้อมศรัทธาพี่น้องสันป่าแดงได้ จ้างเหมาสลา มาสร้างหอไตร ได้เริ่มขุดหลุม ก่อสร้างห้างแปลงหอไตร ในวันที่ 17 มีนาคม 2565 และได้ทำการยก เสามงคลในวันที่ 19 มีนาคม 2565 ณ โอกาสบัดนี้ก็จะได้ทำบุญยกเจ้าฟ้าหอไตร ทางนี้ก็ได้กราบนิมนต์ท่านพระเดชพระคุณเจ้าได้มาทำพิธียกเจ้าฟ้าจำนวน9 รูป โดยมีพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครูอดุลยาน
เราต้องไปบูชาให้แม่นก่อน
วัดม่วงม้าใต้
จ้ะ
เดี๋ยวจะส่ง
เป็นประธานในพิธี
ลูกมันเกิดวันอัง
มาบูชาได้ที่โต๊ะกรรมการเนี่ยนะครับผืนละ20 บาทนะครับผืนละ20 บาทเด้อ
มาทำบุญด้วยกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า
ครับการทำบุญยกจ้อฟ้าคือการยกส่วนที่สูงที่สุดบนสุดของอาคารเคหสถาน หรือปราสาทราชวังถือว่าเป็นพิธีที่สำคัญอย่างยิ่ง มีคติความเชื่อว่าหากใครคนใดได้ร่วมทำบุญยกจ้อฟ้าแล้ว
เริ่มทยอยมาจ้ะ เพราะว่าติ๋มมัดแล้วติ๋มยกมือขึ้น
นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งสถาปัตยกรรมไทย
ใส่หัวเนาะจ้ะเนาะค่ะเปิ้นก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ
จ้อฟ้าจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายสัตว์ปีกนกหรือครุฑ
ค่ะ
มีจะงอยป่าตรงส่วนกลาง ส่วนปลายจะเรียวโค้งลายสะบัดออกที่เป็นพระป่าลอยฟ้าณเวลานี้ จะหมดละถ้ามีก็เอามาเพิ่มเติมแบบนะครับเด้อ เขาจะเอาห้อยจนเพียงบนเลาะถึงยอดจ้อฟ้าบนวันนี้นะ
นี่ค่ะ
ดีถ้าใดก็ขนเอามานะครับ
พ่ออาจารย์และพระครูบาตันนะครับ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับพี่น้องท่านที่เคารพทุกท่านได้ร่วมกันทำบุญยกเจ้าฟ้า ก็จะเป็นบุญอันศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ประกอบไปด้วยบุญญาธิการสูงสุด บุญญาธิการสูงสุดที่พี่น้องมีนั้น
เรียกท่านพระครูหลวงพ่อนะจ๊ะเนาะ
ซึ่ง
นะจ๊ะ
ลุงทองอยู่นะครับสททองสททองเงินถา ขอมาที่โต๊ะคณะกรรมการเวลานี้
นี่อาจารย์
มากำเด้อสททอง พระครูห้องครับ แต่ตอนนี้นะครับยังมีฮือพี่ หอพระไตรปิฎกพุทธนะครับ เอาไปจะบูชารถถอยนะครับรถถอยดื้อรถถอยนะครับแม่รถถอยรถถอยนะครับดื้อ ถอยได้เลยครับค่อยๆถอยไปนะครับเด้อ รถถอยนะครับพี่น้อง ให้เดินต่อจอดในห้องนี่นะ ของท่านคือครับ
ติ๋มดีนะตีติ๋มมัดก่อนนะจ๊ะเนาะนี่เริ่มทยอยมา
เจ้าศรัทธาประธานในพิธีได้ถือ ได้ใส่ศีลเพื่อที่จะเป็นเท้าเป็นกัน ยกเจ้าฟ้าพันลม ขึ้น ประดิษฐานณบริเวณหอพระไตรปิฎกของวัดสัมปแดงนะครับเจ้าภาพเจ้า
เจ้า
ในวันนี้ก็ฝ่ายมีพ่อสีตูนชัยสวง ลูกหลาน
อ๋อ มันต้องลบเจ้า
เจ้าศรัทธาเก่า
เจ้า มันเต็มเหรอ
นั่นก็คือเทียบเคียงกับจ้อฟ้าพุ้นนะครับ
เอ๊ะ บ่ปิ๊กจะเหรอ
เป็นบุญเป็นอานิสงส์อันสูงสุด ครั้งนี้พี่น้องได้ทำบุญแล้วก็บ่มีวันที่ตกต่ำ เพราะว่าจ้อฟ้าปันลมนั้นจะประดิษฐานตั้งอยู่ที่สูงสุดนะครับ
สาธุ
ของหอพระไตรปิฎก หรือศาสนสถานที่ได้ก่อสร้างห้างแปลงไว้นะครับ
ตั้งแต่มานี่ได้ไปทอดกฐินที่ไหนบ้าง
นั่นคือสิ่งที่พุทธบริษัทเจ้าของตี้ปู๋จา นำตุงเงินและตุงทองนั้นไปผูกไว้นำสายโยง เป็นสายสิญจน์ หรือเป็นเส้นด้ายเส้นเชือก เป็นที่ตั้งของจ้อฟ้าปันลม ซึ่งเป็นเครื่องไม้สูง ประดับอยู่นอกองค์ไตร ตรงบริเวณ
ไปแล้วค่ะ
สำรวย หรือนาคสำรวยมาบรรจบกัน ประการที่ขึ้นบนท้องฟ้า เป็นนัยยะแห่งการบูชาพระรัตนตรัย และทวงเทพเจ้าบนสวรรค์ชั้นฟ้า ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านจะมาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะครับ เชิญชวนทุกท่านทุกคน ครับ วันนี้พี่น้องศรัทธาร่วมกันก็บวงสรวงแห่
<laughs>
ก็มีของดีแจกนะครับ ท่านพระครู
<laughs> บ่มีของดีแจกกะท่านพระครู <laughs> โอเคนะจ๊ะเนาะ รอก๋าน
ก็บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านคุณพ่อศรีทูล ชัยสวงศ์ ท่านประธานในพิธี ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ขออนุญาตเรียนเชิญครับผม
สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทำพิธีแล้วนะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนัง ทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามินะโมเมสัพพะพุทธานังวัตติสาวาราลักขโน มหา เมตังกาโลมหายาโสสลนังกาโลโลกาหิโตติปังคาโลสุตินทาโลกนัญโยจนะปะโมโคมังคาโร สุมา
จ้ะพี่น้องคนที่ย่างไปนะคะเพิ่นเป็นผู้ฮับเหมาเลยจ้ะเด้อฮับเหมา สร้างนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้มายกโซฟาเนาะพี่น้องจ้ะ ค่ะ โรงทานก็ได้มาครบเลยเด้อจ้ะพี่น้อง บางเสานะพี่น้องเนาะ โรงทาน มาครบเลยจ้ะ ติมกะล่อจะ เอาช่อฟ้าขึ้นนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เครื่องเสียงมีปัญหาจ้ะพี่น้อง มาทำบุญไว้กันนะคะ ทำพิธีจ้ะ สาธุด้วยกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เด้อขวัญเอ้ยมาทำบุญนะคะ ค่ะไปแล้ว นะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้ว จ้ะพี่น้อง ติ๋มก็ได้มาทำพิธีกับเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นใช้เวลาโดนพี่น้องจ๋า ติ๋มก็ขอจบคลิปแล้วจ้ะเด้อ ขอฝากช่อง Tim channel ไปสายน้ำนี้ด้วยจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะ ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณเพื่อนใหม่ด้วยจ้ะเด้อ มาทำบุญด้วยกันจ้า โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าเลยจ้ะเด้อ บ๊ายบาย